สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ Navigator ช่องนี้นะครับ Navigator ช่องนี้นะครับ โอเค ผมขอปิดตัวนี้ก่อนละกันนะครับ Navigator อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้า จะเป็นรูปดาวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เห็น รูปดาวนะครับ ให้เข้ามาที่ View แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ Navigator ที่เป็นรูปดาว นะครับ มันก็จะออกมา ได้ลักษณะนี้นะครับ ตัว Indicator ไอตัว Navigator เนี่ยนะครับ มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ ก็คือ ส่วนแรกก็เป็นส่วนของ Account นะครับ สมมุติว่าเรามี Account อยู่ทั้งหมดสมมุติ 3 Account เราก็สามารถสวิตช์ไปสวิตช์มาได้อย่างตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น demo ของ Exness นะครับ ผมบอกว่าผมต้องการไปที่ Account ของผมตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเราเคยใส่แล้วมันก็ Save Account มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ double click เสร็จแล้วก็กด login ไปเลยนะครับ มันก็จะ เข้ามาที่หน้าตรงนี้นะครับ พอดี symbol ผมไม่ได้เซตนะครับ มันก็เราก็สามารถ เลือกได้จากตรงนี้นะครับ ว่าเราจะมี Account ตรงไหนมั่ง balance มันก็จะขึ้นนะครับว่าAccount ตัวนี้เราเหลือเงินเท่าไหร่นะครับ สมมุติถ้าเรามี Account จริงสัก 3 Account นะครับ เราก็สามารถสวิตช์ไปมาได้เลยนะครับ โดย เลือกมาที่ตัว Account ตรงนี้นะครับ ก็คือบวกตรงนี้ลงมานะครับ ก็จะ นะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปตัวคนอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวของผมใช้ Exness Real กับ Demo Account ของ Millennium นะครับ มันก็จะเขียนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ไหน Account เลขที่เท่าไหร่นะครับ ชื่ออะไร นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ ส่วนที่เราสามารถล็อกอินนะครับ เปลี่ยน Account ไปมาได้นะครับ ก็สะดวกนะครับในการใช้ นะครับโอเคนะครับ อย่างสมมุติถ้าสมมุติเรามี Exness มี Millennium มี อย่าง Broker FX Primus หรือว่าอย่าง forex.com อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถ ให้มันขึ้นแสดงตรงนี้ได้หมดเลย นะครับ เราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ เดี๋ยวมาดูส่วนที่2นะครับ ก็คือส่วน Indicator นะครับ ส่วน Indicator กดบวกเข้ามามันก็จะมีเครื่องมืออยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เราสามารถ add ได้ง่ายๆนะครับ สมมุติว่า เราต้องการ add RSI นะครับมาดู นะครับเราต้องการ add กับ RSI อย่างนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็กดลากเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราก็ปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะ แล้วก็กดโอเค มันก็จะทำการ add indicator เข้าไป นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการวิธีการลบก็คือ คลิกขวา ที่ชาร์ตตัวนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ indicator list นะครับ หมวดนี้จะอยู่ในหมวด indicator นะครับ indicator list แล้วคลิกไปนะครับ เราก็เลือก RSI ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด delete นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะหายไปเราก็กด close นะครับ ตรงนี้ก็จะหายไป วิธีการใส่ indicator ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการ RSI สมมุติเรา RSI ลากเข้าไปแล้วกดโอเค แล้วก็ MACD ลากเข้าไปอีกนะครับ ก็กดเมาส์ซ้ายลาก เข้าไปในชาร์ตแบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ วิธีการลบก็เหมือนเดิมนะคลิกขวาที่ชาร์ตตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ เลือก indicator list ตรงนี้นะครับ กดไปมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเลือกตัวที่เราต้องการลบ เราก็กด delete ทิ้งนะครับ มันก็จะหายไปแบบนี้นะครับ สมมุติเราบอกเราต้องการ เครื่องมือที่ใช้ในการดูเทรนด์ อย่างเช่น Ichimoku เราก็กดเมาส์ลากเข้าไป นะครับ พอลากเข้าไปปุ๊บนะครับ โดยปกตินะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ไอ้สองเส้นนี้เราก็ทำการเลือกไปที่ color นะครับ แล้วก็เลือก none นะครับสองบรรทัดแรกให้เลือกเป็นที่ none นะครับ สีมันก็จะหายไป นะครับ เราก็โอเค ผมบอกผมขอปรับแต่ง indicator ตัวนี้หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคไปนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็มีเครื่องมือขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ใส่ indicator ง่ายๆนะครับ สมมติเราบอกเราต้องการตัว RSI ละกันง่ายดี ลากเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราบอกว่าเราต้องการที่จะ edit ค่า indicator นะครับ วิธีการคือทำได้ 2 แบบนะครับ ก็คือคลิกขวา แล้วก็เลือก indicator list นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ ตัวที่เราต้องการ edit นะครับ ต้องการปรับแต่งค่า Ichimoku สมมติเราก็เลือก edit ไป มันก็จะขึ้นให้เราปรับแต่งสีนะครับ แล้วก็ค่าต่างๆนะครับ แล้วแต่เราต้องการจะกำหนดค่าที่เท่าไหร่หรืออย่าง RSI นะครับ เราบอกเรา edit นะครับ แล้วก็ เลือก สมมติว่าเราบอกว่าเราต้องการ RSI เนี่ยเป็นค่า 7 เราก็เลือกไปที่ 7 แล้วก็กดโอเค นะครับ มันก็จะ เปลี่ยนค่าให้เราเป็นค่า 7 เนี่ยครับวงเล็บ 7 นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการใช้ค่า default ปกตินะครับเราก็คลิกขวาไป แล้วก็ indicator list เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กด RSI แล้วก็กด edit นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ ถ้าเราจำค่าเก่าไม่ได้ให้เรากด reset นะครับ พอกด reset ปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเป็นค่าที่มันเป็นค่าตั้งต้นนะครับ ถ้าเราจำค่าไม่ได้ เราก็ reset นะครับ ค่ามันก็จะ คืนมาอย่างอิชิมุกุเราบอกว่า สีพวกนี้นะครับ เราบอกเราต้องการกลับเป็นค่า default นะครับ ก็คือค่า ที่indicator เขากำหนดตอนแรกสุดเลย เราอาจจะเกิดปรับแล้วก็จำค่าตั้งต้นไม่ได้นะครับ เราก็ทำการกด reset นะครับ นี่นะครับ เราก็ลองกดโอเคดูนะครับ มันก็จะนี่ครับ เห็นไหมครับ ค่ามันก็จะเป็นกลับมาไอ้สีที่เราเคยปรับแต่ง ตรงนี้หายไปมันก็กลับคืนมาหมดเลย นะครับ เส้นตัวนี้ที่เราเคยปรับให้มันหนา มันก็ ปกตินะครับ กลับมาเป็นค่าเริ่มแรกอีกครั้งนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการ edit ง่ายๆ ก็คืออาจจะ double click ที่ตัว indicator ได้เลย อย่างนี้นะครับเส้นอิชิมุกุเราก็ double click ปุ๊บเนี่ยมันก็เข้ามาที่หน้า edit ได้เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถปรับแต่ง เราบอกเราไม่ต้องการเส้นสีแดงก็เอาออก ไม่ต้องการเส้นสีน้ำเงินเอาออก กดโอเค เส้นก็จะหายไปนี่นะครับ เราก็สามารถ edit ได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ วิธีการลบก็บอกไปแล้วนะครับ หรืออย่าง RSI เราบอกเราต้องการ edit ก็ double click ที่ indicator ได้เลย นี่ครับมันก็จะขึ้นมาให้เราปรับแต่งค่าหรือสี เราบอกไม่ชอบสีนี้เราบอกต้องการสีแดง หนาๆหน่อย เราก็ปรับ ความกว้าง นะครับ มันก็จะเป็น เปลี่ยนไปตามที่เรา กำหนดแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะ add indicator เป็นแล้วนะครับเดี๋ยวลืมอีกนิดนึงนะครับ ไอตัว expert advisor เนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ต้องไปรู้มันนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ช่วยให้เรา เทรดอัตโนมัตินะครับ แล้วตัวสคริปต์นี้ก็เรายังไม่ได้ใช้ในเบื้องต้นนะครับ โดยหลักๆ ก็คือเลือก Account กับ Indicator นะครับ ใส่เข้าไปในกราฟให้เป็นก่อน นะครับ โอเคฮะ วันนี้ เรื่องของการใส่ Indicator นะครับ น่าจะพอเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ปรับแต่ง โอเคฮะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ